พอดีเมยไปเจอบทความบทความหนึ่งนะคะ จากเพจชีวิตคู่คู่ชีวิตก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังนะคะ เขาบอกว่า กาลครั้งหนึ่ง ฉันเคยกำเชือกลูกโป่งไว้จนแน่น เพราะว่าฉันกลัวจะเสียมันไป ฉันใช้ชีวิตด้วยมือข้างเดียวมาตลอด เพราะมืออีกข้างหนึ่งต้องคอยปกป้องลูกโป่งเอาไว้ ฉันพยายามทำทุกอย่างอยู่ฝ่ายเดียว จนวันหนึ่งฉันตัดสินใจปล่อยมือให้ลูกโป่งหลุดลอยไป ฉันเสียใจนะ มันรู้สึกใจหายยังไงก็ไม่รู้ แต่ฉันไม่รู้สึกเสียดายเลย เพราะฉันได้ทำทุกอย่างเต็มที่แล้ว และเขาก็ฝากข้อความไว้ถึงลูกโป่งนะคะ เธอรู้ไหมลูกโป่งว่าการที่ต้องอดทนพยายามทำอยู่ฝ่ายเดียว มันเหนื่อยมากๆเลยนะ ขอโทษนะที่ฉันต้องปล่อยเธอไป เพื่อเอามืออีกข้างหนึ่งกลับมาโอบกอดตัวเอง ฟังแล้วรู้สึกยังไงคะ ถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกปล่อยมือหรือเปล่าเมยก็อยากจะมาแชร์ ห้า ข้อคิด ไม่ได้เกี่ยวกับบทความนะคะ แต่เป็น ห้า ข้อคิดที่เมยเคยจดเอาไว้เกี่ยวกับความรักนะคะ ข้อหนึ่งก็คืออย่าคาดหวังค่ะว่าใครจะมาเปลี่ยนเพื่อเรา ถ้าคนเขาอยากจะเปลี่ยนเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเอง เพราะว่าเราเป็นคนสำคัญเขาถึงอยากจะเปลี่ยนนะคะ ข้อสอง สุขภาพจิตสำคัญนะคะ คุณคงไม่อยากได้ใครที่มาทำให้คุณปวดประสาทใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยจะคุยกับใครก็ลองศึกษาดูก่อนนะคะ ลองชั่งใจว่าไปต่อดีไหม เขาโอเคหรือเปล่า ข้อสาม อย่าไปคาดหวังค่ะ ว่าใครจะมาดูแลเรา เราต้องดูแลตัวเองก่อนนะคะ ส่วนคนที่เขารักเราเนี่ย เขาก็จะดูแลเราเองโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องร้องขออะไรเลย ข้อสี่ อยากมีแฟน หรืออยากมีพ่อ หรืออยากมีแม่ เชื่อว่าทุกคนก็คงไม่ได้อยากมีนะคะ ถ้าอยากมีแฟนก็คงอยากจะได้แฟนนะคะ อยากได้แฟนที่เป็น partner เป็นเพื่อนคู่คิด เป็นเพื่อนกัน เป็นน้ำเย็นๆ ลมเย็นๆ ไม่ใช่เป็นไฟร้อนๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่คู่นอนอย่างเดียวด้วย ข้อห้า มีแฟนแล้วชีวิตต้องดีขึ้นไม่ใช่หรอ ไม่ใช่มันแย่ลง ถ้ามีแฟนแล้วมันรู้สึกแย่ ต้องมานั่งถามตัวเองตลอดว่ามีทำไม มีไปเพื่ออะไร อันนี้อยู่คนเดียวไม่ดีกว่าหรอ จะไปไหนก็ได้ ทำอะไรก็ทำ